อัดแบบแนวนอนถึงจะเห็นครบมันจะสวย
อืม
ก็ไม่รู้สิ
เลี้ยวตรงไหนลูก
ตรงนี้แหละเออ
เลี้ยวตรงนี้เหรอครับโอ้
เวลาเจอเพลงน่ารักอยากจะส่งให้ฟัง
โอเคครับ โอ้อิจฉาคนมีสวน
เธอมีดอกไม้หรือยัง
ได้อยู่ใกล้ธรรมชาติอ่ะ
ฉันมีทานตะวัน
อยากมีบ้านสวนแบบนี้มั่งอ่ะ
ถ้าอยากมีบ้านสวน
อยากจะมอบให้เธอ
ของเรามันเป็นนา มันไม่มีภูเขาอากาศไม่ดีแบบนี้
แม่ ถ้าอยากมีบ้านสวน
ก็ไม่รู้สิ
โอ้ดูสิต้นกระท้อนนะลูกดูนะต้นกระท้อนต้นขนุน
แต่ว่าเขาคนนั้น
ไปบ้านที่ขอนแก่น
โอ้พี่บาวอ่ะ
ดูน่ารักฉันจะมีคนโปรดไหม
เจ๋งอ่ะ ต้นน้อยนา
อ๋อ
มะม่วง
พ่อแม่โอ้ยแม่ก็
ฉันมีความในใจ
โอ้ว้าว
ไป
อยากจะพูดให้ฟัง
ว้าวว้าวว้าว
ตรงนี้ก็จะเป็นดงหมา
บ้านสวนเรา
เพราะเธอ
ดงหมาอยู่ตรงนี้
เธอคนเดียวที่ใจ
เอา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 เก็บเก็บเลย
เพราะเธอ
เอา หัก <laughs> เจ๋งเจ๋งอืม
เธอทำฉันแทบเพ้อใจ
มันจังบานดาวจังน้อยจัง
ไม่รู้ต้องพูดยังไง
เฮ้ย
ไม่รู้ต้องทำแบบไหน
พอพอสั่งแล้วเราบเด็ดคำโพสั่งมันเด็ด
เด็ดทำไม
เด็ดออกหมดข้างล่างแล้ว
แอบชอบเธอมัน
นี่นะคะพืชผสมผสานนะคะมีทั้งฝ้าย ข้าวโพดนะคะปลูกรวมกันนะเป็นสวนสมตินะคะ
มาก
มีทุกอย่างเลย
อยากรู้จัก อยากเข้าไป ทักทายเธอหากเราได้เจอกัน
ไปดูสิไม่ใช่เครือมันใหญ่หนักแล้วมันเลยล้มบ่
ใจ
อ่ะ
ยอมรับ
อัดคลิปอยู่ได้เดี๋ยวนี้
อาชีพฉันทำไม
ฉันจะไปตัดต่อวิดีโอน่ารักน่ารักไม่ไม่ให้เห็นหน้าไม่เห็นหน้า
ไม่เราไม่สวย
โอ้ยมีคนตัดแล้วก็ลืมเอาหวีนะ
นี้มาก่อนฉัน
ตลกมากเลย
ทำให้ใจไม่ได้พักผ่อนหยุดคิดเรื่องของเธอไปก่อนว่าจะสิหวนจะยังแต่นี้
เออเออเออไป
I just wanted to let you know how much I like you you would know Know that ฉันพูด I choose you แอบชอบเธอมานานแล้ว
ถอดรองเท้าแม่บอกนั่น
ให้ฉันพูดคุยได้มากกว่านี้
เอาเกียร์เข้า
อยากรู้จัก
อาคลิปส่งไปอวดพี่อีกใครบอกไม่มาด้วย
ทักทาย
ส้มตำอร่อยด้วย
เราได้เจอกัน
ไม่เอ๋ยังเห็นหมา
ฉันมั่นใจว่าเธอต้องยอมเปิดใจ ยอมรับคนคนนี้เข้าไป หัวใจเธอ
กินเลยลูกกินเลย เอาดูดินั่งลงดีๆ
ก็ไม่รู้สิ เวลาเจอเพลงน่ารักอยากจะส่งให้ฟังเธอมีดอกไม้หรือยัง ฉันมีทานตะวัน อยากจะมอบให้เธอ ก็ไม่รู้สิ แต่ว่าเขาคนนั้นแต่งตัวดูน่ารักจังจะมีคนโปรดไหม
โอเคนะคะย่างเนื้อ
ฉันมีความในใจ
ไม่ล่ะ
อยากจะพูดให้ฟัง
เอาลูกไหนดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาลูกนี้นะลูก นี่ก็ได้เอาเร็วๆเด็ดเลยเด็ดเลยถึงไหมถึงไหม
เพราะเธอ เธอคนเดียวที่ใจ
อันนี้มันเล็กไปมันจะขมลูกอ่ะเร็วๆถึงก็เดินเข้ามาเลยเนี่ยมันไม่มีอะไร
รัก เพราะเธอ
เดินเข้ามาเลยแล้วก็ เด็ดเลยเด็ดลูกเลยเด็ดเลย
เธอทำฉันแทบบ้า
เอาลูกเล็กจัง
ตาย
เอาลูกเล็ก
ไม่รู้ต้องพูดยังไง
โอ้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  เก่ง
ไม่รู้ต้องทำแบบไหน
ยูริเก่งมากเลย ยูริเก่งมากเลย
เก่งมากเลย
โอ้ยูริเก่งมากเลย
ไปเลย ไปให้ลูกหนุ่มไป
แอบชอบเธอมานาน
อ่ะยกขึ้นสูงสูงลูกยกขึ้นสูงสูง พอแล้วนะพอแล้วนะลูก
ฉันพูดคุย
สองตัวก็เกินแล้วมันตัวใหญ่มามาดึงยกขึ้นสูงสูงมาเองเลยมาเองเลย
อยากเข้าไป
พอแล้วนะพอแล้วนะคะลูก
เธอ
บาปลูกมันสิบาปอีล่ะ
เราได้เจอ
สงสารมันลูก เอาแค่พอกินตัวนี้ก็เกินแล้ว
ฉันนั้นใจ
เกินพอแล้วขอบคุณค่ะ
ยอมเปิดใจ ยอมรับคนคนนี้เข้าไปไม่